สวยสดงดงามครับท่าเต้นนะฮะ
刚刚跳舞的是亚航游行队伍，他们跳舞都好可爱啊！亚洲航空是与我们女府人民紧密合作的航空公司，并且是唯一自备礼服的航空公司。
ท่านนายกสันติภาพครับโอ้โห
เป็นผีตาโขนที่เต้นน่ารักมากเลยนะคะตอนนี้สำหรับ สายการบินแอร์เอเชียค่ะ
From the dynamic energy of Krating Daeng and Som Hero, who bring vitality to this event today.
กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ นำโด ยรถโมบายหมายเลขยี่สิบสอง เป็นสามล้อรับจ้างไม่ใช่นะฮะ เป็นรถ พี อาร์ ขนาดเล็กนะครับทำงานเชิงรุกนะฮะ ขายตามหมู่บ้านได้ คนถือป้ายสวยและหล่อมากนะครับ คู่แรกโทนสีน้ำเงินคู่ที่สองโทนสีขาว ใช้ผ้าไทย สวยงามมากครับลายประณีตมากนะครับ ผีตาโขนก็น่ารักมากนะครับ ใส่เสื้อกระทิงแดงและเสื้อโสมสังเกตหัวผีตาโขนนะครับลายสวยมากนะครับโทนสีแดงและสีน้ำเงิน มียี่ห้อ บัวแดงวิ่งผิดกันนะฮะและตาโสมฮีโร่นะครับ
ครับแล้วก็ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือผีตาโขนของกระทิงแดงนี่เป็นผีตาโขนสะอาดอาบน้ำวันละสองรอบนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับผีตาโขนอื่นๆก็เช่นเดียวกันรักความสะอาดอาบน้ำทุกๆปี
เป็นไงครับพอประดิษฐ์ครับดูคนถือป้ายสวยไหมครับ
โอ้
คนถือป้ายของบริษัทบริษัทที่สวยนะครับ
สวยมากเลยครับคนถือป้ายของ
เอ้า สาวๆชอบไหมครับคนถือป้ายหล่อไหมครับ
หล่อมากๆเลยค่ะ
ครับ
หล่อสวยทั้งสองป้ายเลยนะคะทั้ง
คน คนถือป้ายกระทิงแดง
กระทิงแดงแล้วก็โสมฮีโร่นะคะ
และโสมฮีโร่นี่ สวยไม่รู้จักพักน่ารักไม่รู้จักพอเลยเออครับท่านผู้ใหญ่เจริญทองหล่อ ชูน้ำขึ้นมาทำไมครับโอ้น้ำของท่านสสอ๋องธนยศพิมพ์สุวรรณและท่านนายกอาร์ตธนาวุฒิพิมพ์สุวรรณครับสนับสนุนน้ำดื่มตลอดการจัดการ จัดงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนนะครับ
หลังจากดื่มโสมและกระทิงแดงเข้าไปนะคะ รู้สึกว่าจะมีท่าเต้นที่ลีลาสุดยอดมากเลยนะคะ ได้รับพลังจากโสมฮีโร่และเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงนะคะ
โอ้ครับแหมท่าเต้นนี่สุดยอดจริงๆนะครับกระทิงแดงเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับกระทิงแดง <laughs> เอาท่านผู้ใหญ่เจริญ จะบินแล้วเหรอครับ
อันนี้เป็นโชว์พิเศษของกระทิงแดง
โอ
ผู้
้
ใหญ่เจริญ
<laughs>
เป็นโชว์พิเศษของกระทิงแดงกับโสมฮีโร่
โอ้โหนะครับการแสดงพิเศษจากกระทิงแดงและโสมฮีโร่ครับโอ้โห
ค่ะก็กระทิงแดงและโสมฮีโร่นะคะ ไม่ได้มาแค่ภาพสัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยพลังนะคะ แต่ยังส่งต่อพลังใจแล้วก็สปิริตที่ไม่ยอมแพ้ด้วยค่ะ ซึ่งกระทิงแดงก็คือสัญลักษณ์ของความเร็วและแรงบันดาลใจนะคะ ส่วนโสมฮีโร่นะคะ แทนพลังความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อค่ะ ขบวนนี้นะคะไม่ใช่แค่การมาเดินโชว์อย่างเดียวนะคะ แต่คือการเต้นแล้วก็แสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ว้าวสุดยอดมากๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงจากกระทิงแดงและโสมฮีโร่ครับโอ้สุดยอดจริงๆครับการโชว์ชุดนี้แสดงแสดงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปที่ร้านเย็บผ้าครับเพราะว่ากางเกงกางเกงแตกอยู่
หลัง รู้สึกว่าพิธีกรชายจะสนใจนะคะท่านขอโดยเฉพาะท่านผอประดิษฐ์นะขอสั่งไปไว้ที่บ้านสักสิบลังนะคะเพื่อเป็นการชูกำลังนะคะช่วงนี้กำลังตกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับห้ามกินวันห้ามทำวันละสองยกนะครับเดี๋ยวแรงจะตกแฟนจะสงสัยนะครับ ท่านผู้ใหญ่เจริญบอกมา อ้าว ครับนี่ก็คงจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ขบวนต่างๆก็จะเคลื่อนไปที่วัดพลชัยและก็จะมีกิจกรรมที่วัดพลชัยอีกสักช่วงหนึ่งและจากนั้นผีตาโขนก็จะมาวาดลวดลายตามถนนแก้วอาสาใช่ไหมครับอาจารย์พนมครับ และที่สำคัญครับช่วงเย็นวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เวทีกลางแห่งนี้และที่ที่ปาร์ตี้ผีตาโขนมีที่ไหนบ้างครับคุณหมอเปิ้ลกับอาจารย์พนมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับก่อนจะมี ดนตรีตรงนี้ ไฮไลท์ที่เป็น original เป็นจารีตประเพณีคือที่บ้านเจ้าพ่อควรเวลาบ่ายสามโมง
ครับ
มีแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง
โอ้
ตามจารีตประเพณีโบราณเราเรียกว่าวันแห่พระวันแห่พระ
โอ
อันนี้เป็น original เลยขาดไม่ได้
้
แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันฟังเทศน์มหาชาติสิบสามกัณฑ์ แล้วก็มีเวทีสนุกสนานของท่านนายอำเภอด่านซ้ายที่หน้าที่ว่าการอำเภอแห่งนี้